คิว HeadBusy ไม่ต้องมาคิวกูโอ้ยไม่อยากคิวเลยอุ้ยโอ้โหโอ้เฉียวไปนิดเดียวโอ้โหเอาแล้วเหลืออีกแค่2ตัวเราเพิ่มความท้าทายนะเอาตัวเดียวพอ <laughs> ไอ้เจ้านี่มันต้องแช่แข็งเราแน่ๆเราต้องทิ้งแช่มันก่อน มัน <laughs> อันตรายมันอันตราย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ขอโทษนะ <laughs> เอาละวันนี้เราจะมาเล่นเก้าอี้ดนตรีที่มีทั้งหมด100คนและแน่นอนว่าเราจะต้องเป็นผู้ชนะรับเครื่องมือ10เหรียญไม่มีสักเหรียญหนึ่ง
โอ้ยนายไม่มีตังค์
โอ้ยลื่นเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยย่านั่นไงนั่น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 เอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันแล้วนั่งยังไงวะนั่งยังไงนั่งยังไง
โอ้ย
100คนจะถูกคัดออกจนเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นายว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
สบาย
เอาละ เอาละ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอย่า ตัวนี้เลยตัวนี้มันของเรา เรื่องเก้าอี้ดนตรีเนี่ยงานถนัดเราเลยนะปรสิตคุงนี่โอ้โหดูกระเด้ง <laughs> กระเด้งกันไปหมดเลยเว้ย
ลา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 
เอ้ยย่ะ เฮ้ยมีคนจะแย่งว่ะเอาตัวกลางแล้วกันอึ๊บ <laughs> วู้ฮู้
สงสารคนเมื่อกี้นั่นนายแย่งหน้าเขาเลย
โอ้
โอ้
โหโอ้โหตอนนี้เหลือกี่คนละเนี่ย
เราใกล้จะชนะแน่ๆเลยเจ้าหัวยง
นั่นดิเฮ้ยเอาเฮ้ยลืมชิบหายแล้วช้าไปวินาทีนี่โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเหลือแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ประมาณเกือบ20คน กับอีกแค่ไม่กี่ตัวนั่นไงเป้งหยุดแล้วเราเล่นกับใครเพื่อนสีเขียวนี่เอ้าแม่งยิงด้วยโอ้โหมียิงสกัดอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
แต่ไม่ได้แอมพวกเราหรอก
ฮ่า เด้เก้าอี้เหลือแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9เก้าอี้เหลือ9ตัวกดวิ่งค้างไปเลยปรสิตคุง นี่แหละเห็นป่ะเร็วกว่าใครเพื่อนนี่โอ้โห
โอ้ยเรามารอบลึกเลย
ไอคนยิงกันกระเด้งก่อนสมน้ำหน้า เหลือ7ผู้เล่นสุดท้ายกับเก้าอี้เพียงแค่5ตัวเท่านั้นตัวไหนดีปรสิตคุง
ข้างหน้านายสีส้มเลย
นั่นแหละโอ้โหสุดยอดเร็วกว่าใครเพื่อนเร็วกว่าใครเพื่อนนี่ เอ้ยตัวกลาง <laughs> วู้ฮู้
เย้เราชนะแน่
โอ้โหเหลือแค่2ตัวสุดท้ายว่ะ2ตัว2ตัวอีนี่มีปืนอีนี่มีปืน อีนี่มีปืนอีนี่ขี้โกงแน่เลย เตรียมตัวปรสิตคุงเตรียมตัว2ตัวสุดท้าย วิ่งวิ่งวิ่งมันจะต้องยิงตัวข้างหน้าแน่อ้าวไม่ยิงว่ะรอด <laughs> สองคนสุดท้ายเท่านั้นเหลือตัวเดียวไม่ต้องมาหัวเราะเลย ไม่ต้องมานั่นไงมันมีปืนโอ้โหชิบหายแล้วโอ้ดูมันเอา อ้าว แล้วจะนั่งยังไงวะเนี่ยอ้าว เอ้ยโอ้โห ใครชนะวะ เหมือนจะไม่มีใครชนะนะปรสิตคุง
เอาอีกสักรอบไหม
ลุยสักรอบเลย50 เหรียญใช่ไหมแช่แข็งฝ่ายตรงข้ามของคุณ ได้เลย <laughs> ปืนนี้ละ ยิงใครก็ได้ใช่ปะนี่ไง ไปโอ้รอบนี้น้ำแข็งปรสิตคุง เป็ดเก้าอี้มันเต็มแล้วโทษทีพวกเฮ้ย เจ้า whatever นู่นอยู่นู่นสินะเรากำจัดมันก่อนเลยได้ไหมปรสิตคุง
เอาสิ
นี่ไง <laughs> แล้วเรายิงมันเร็วไปหรือเปล่าวะ อ้าวเฮ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้โหพื้นลื่น มีพื้นลื่นด้วยไหนจะ whatever อยู่ไหน whatever อยู่ไหนโอ้โหมันอยู่นู่นไง มันอยู่นู่น <laughs> โอ้ มันเป็นพื้นน้ำแข็งครับทุกคนอันนี้ เราวิ่งทีเหมือนเราต้องแบบว่าแบบตรงไปอย่างเดียวเลยอะ เลี้ยวไม่ได้อันตรายมาก เอาละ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 ตัวนี้ละตัวนี้ละ
เหมือนจะว่าเดวเฟอร์จะตกหล่อไปแล้วนะ
เอางี้ก็หวานเราสิปรสิตคุง เอาละ <laughs> เราจะเก็บปืนไม่ใช่ตอนท้ายปรสิตคุงเฮ้ยลื่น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 โอ้ยเฮ้ยโอ้โหดีนะพวกไม่ยิง อุ้ย ปืนน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอทำไมเราไม่ได้หรอกนะ เอาละ
ถึงเวลาใช้ปืนหรือยังเจ้าหัวยุง
นั่นน่ะสินะ เราต้องเก็บไว้ใช้รอบท้ายๆนะเพราะว่าเรามั่นใจว่ารอบนี้ยังไงเราก็ไม่พลาดนะปรสิตคุง โอ้เพลงอย่างชิลเลยบอสซ่าโอ้โหโว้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 ตัวนี้เลยละกันตัวนี้เลยละกันวุบวุบวุบ มันตกรอบไปแล้วจริงๆด้วยปรสิตคุง whatever นั่นนะ รอบนี้เราปรสิตคุงเราต้องชนะแน่ เล็งไว้ให้ดีเล็งไว้ให้ดีตัวสีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินเราถึงก่อนเราถึงก่อนเยอะเฮ้ย <laughs> แม่ไม่ว่ากี่รอบเราก็เข้ารอบลึกตลอดเลยนะเนี่ยเหลือ8คนแล้ว เฮ้ยเจ้าดีมีปืนว่ะเราต้องกำจัดคนที่มีปืนไปก่อนดีไหมปรสิตคุง
เห็นด้วย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะไกลแล้วไกลแล้ว1 2 3อึ๊บนี่แช่แข็งมันนี่แหละ <laughs> มันทำลายก็มีคนอื่นใช่ไหมเรียบร้อย
ฉลาดมากเจ้าหัวยุงนายกำจัดคนที่มีปืนไปก่อนล่ะ
ใช่แล้ว ใครที่ดูอันตรายเราต้องกำจัดเขาก่อนไงล่ะปรสิตคุงลิ้นพันกันเลย เอาละตัวนี้แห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 ละ ดี เอาละรู้สึกว่ารอบนี้เราจะได้ใช้ปืนนะหูตัวเดียวขนาดนี้เอาละกำจัดใครดีกำจัดใครดี เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวยิงมันเลยละกัน1 2 3 <laughs> ว่าตายแล้วโดนด่าแน่เลย เรียบร้อย เรียบร้อยปรสิตคุงเรามงลงแล้ว นั่นกูจอบโอ้โหมีคนชมเราด้วย You HeadBusy ไม่ต้องมาคิวกู มีคนแค้นกูด้วย แต่เรามี95เหรียญว่ะเราทำยังไงดีเอาเราสิเหมือนว่าทุกคนจะแค้นเราแล้วปรสิตคุงเอาปืนไว้ก่อนเอาปืนนี้ด้วยอ่ะเอาใช้มันให้หมดเลยอ่ะ เหมือนทุกคนจะเล็งมาที่เราเอ้ย ทุกคนรุมเราปรสิตคุง เอาละ เล็งกูแน่เลย <laughs> เยอะ ทำไมเราลื่นไม่เลิกเลยวะเนี่ย เอานี่ <laughs> เรียบร้อยปืนนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ยปรสิตคุง
นายขี้โกงนายพังก็ชนเหรียญนะ
ถ้าเกิดว่ามีคนหมั่นไส้เราแช่แข็งเรานี่เราจบเลยไอ้เจ้านี่มันต้องแช่แข็งเราแน่ๆเราต้องทิ้งแช่มันก่อน มัน <laughs> อันตรายมันอันตราย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ขอโทษนะ <laughs> โอ้
นิสัยไม่ดีอะเจ้าหัวยุ่ง
ว่าใครโดนอันตรายเราก็ยิงเขาก่อนนะเห็นป่ะไอ้เจ้านั่นถือปืนเนี่ยอันตรายที่สุดเลย เราต้องเก็บปืนใครมีปืนต้องยิงเขาก่อน นี่เลยกัน เอาปืนหมดล่ะเอ้ยอ่ะ อึ๊บ เอาตรงนี้เอานี่เอาชิบหายแล้วโอ้เกือบแล้ว <laughs> เก็บปืนเก็บปืน เย้มงเรายังขึ้นอยู่ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เราดูล่อเป้ามากปรสิตคุง
นายสร้างศัตรูเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่อยากยิงเลยโอ้โหโอ้เฉียวไปนิดเดียวโอ้โห ไม่ได้ยิงนากูไม่ได้ยิงนา เอาละต้องมีคนหมั่นไส้เราบ้างแล้ววะ <laughs>
นายพังเก้าอี้อีกแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้วไม่มีใครยิงกูไหมดิ ไม่มี
มันต้องมีคนหมั่นไส้นายบ้างเลยเจ้าหัวยุง
เอาแล้วเหลืออีกแค่2ตัว เหลืออีกแค่2ตัวเราเพิ่มความท้าทายนะเอาตัวเดียวพอ <laughs> โอ้แล้วเอาละจ่าเข้ามานี่เรียบร้อย โอเคกูไปละ กูน่าจะโดนด่าแล้วแหละปรสิตคุง กูนี่ ไปดีกว่ากูน่าจะโดนด่าแล้วแหละ <laughs> โอเคทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
รีบไปก่อนที่เขาจะด่านายดีกว่าเจ้าหัวยุง
ไปละ